ชมหน้าตาครับ ซีลคอหลังรั่วครับ เจ้าอีแดงน้อย ยันมาตัวแรงบัสซาวครับ จะไปซื้ออะไรครับ รออะไรครับ เดี๋ยวจะประกอบ น้ำมันโดนแผ่นคลัตช์ครับ ลื่นครับ แล้วก็อีกอย่างจะเปลี่ยนปั๊มใหม่ครับ ไม่แรงครับ บัสซาวบอกว่าไม่แรงครับ ยกหางไม่ค่อยขึ้นครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนปั๊มใหม่ให้แรงๆครับ นี่ครับซีลคอหลังครับ เอ้า มันบอกตัวยางไปได้ตัว รั่วครับ แดงน้อยครับ ตัวแรงครับ เดี๋ยวรออะไรครับ บัสซาวช่างใหญ่สาธิตครับ เดินทางไปซื้อซีลอยู่ครับ คนไหนพังก็ช่วยๆกันครับ ทีมงานต่อยแมคโครครับ ไหนพังก็ช่วยกันซ่อมครับ 130 กับ 210 ครับ จอดรองานอยู่ครับ นี่ครับ แมคโครไปขุดสระสองตัวครับ ขุดสระสองตัวครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กครับ โฉมหน้าอีแดงน้อยครับ ดื้อแล้วครับ รอตอนประกอบซีลครับ นี่ครับประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ตั้มกับเปลี่ยนแว่นตาสิเนี่ย
ทางก็ใช้เป็นตา
เมาเห็นยังที่รุนแรงเหรอ
เอาเลย มันคืออะไร
มันแกนขาดอีก <laughs> แกนล้มอีกแล้วมั้งเลย
ผมมากันหนีไปแห้งตอนของไม่เงี้ยหน่อยนึง
บัว
บ่มีแว่นดีวะ
นี่ครับ
เนี่ยมือ
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องไปสีไหน
อีแดงน้อยครับเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเป่งน้ำมันเที่ยงครับ
เป็นยังไง เกี่ยวยังกันดีแล้วเราเดี๋ยวออกบ้านนั่นนะ <laughs> บ้านส้นไปสองคนแล้วเขาก็ไปแล้ว ฟังผลการอันตรายกันเนาะโควิดเนาะ
ทุกคนกักโตไปแล้วเนี่ย
นี่ไทยประดิษฐ์ครับ เพราะเชื่อมต่อเลยดิเนี่ยต่อกันเลยดิ แบบนี้ไปเลย
อันนี้มากอดไปเลย
บัดนี้มันสิปักเลยก็เขาได้บัดนี้
ยกตำมาก็
นั่นบ่
แต่ว่า
แต่ว่า
เอาลงเลย
ลงเลย บ่เป็นหยัง เอาตันบ่หลม
ฝีมือ
เอาตันบ่หลม นี่เดี๋ยวสิไป บ่ได้ไปไถนาตัวมื้อนี้
บ่ไปลองกับใครนี่
โอ้
นะครับเนาะ
สวัสดี ใส่ใบมีดข้างหน้าแล้ว ใส่กระบอกแล้ว สวัสดีเชื่อมแล้ว คำพอดี มื้อเช้า
ล้างไว้ก็ได้
นี่ครับ ทอโหดครับ
ปีหน้าจัดโปรปีหน้า
เฮ้ย สามีโบนี่ซ่อมสนุกซ่อมเลย
เอาเดี๋ยวมันจะมือเลย
เอาอีโบเผาเตียเผาถอยยังขาดอยู่ ไปครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีแดงน้อยครับ พร้อมลุยต่อครับ